วยนายกเศรษฐาทำงาน พี่น้องเตรียมได้เลย หลังจากนี้รวยแน่นอน ขอเสียงหน่อย ขอเสียงเฮดังๆเฮดังๆเศรษฐาทวีสินวันนี้พนมไพร
นายกรัฐมนตรีอยู่ที่อำเภอพนมไพรสุดๆดังๆ
วันนี้มาพร้อมกับสสพื้นที่ขวัญใจชาวพนมไพรรัฐมนตรีหน้าใหม่จิราพร
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจิรา นายกรัฐมนตรีที่ทำงานไม่มีวันหยุดไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเป็นกำลังใจให้นายกอยู่ครบสี่ปียาวๆ
และประธานนายกรัฐมนตรีจิราพรศรีสุพรรณ ด้านหลัง ขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงดังๆให้นายกเศรษฐาทวีสิน ดังๆพี่น้องดังๆเอาบ่เงินหมื่นเอาบ่ รอทั้งรอทั้งเก่งค่ะพี่น้อง ค่ะบานที่นี่ปัญหาใหญ่สิเกิดขึ้นคือพี่น้องหลงมองนั่งจะคองค่ะ เพราะว่าตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านคณะรัฐมนตรีเพิ่นพร้อมสิพบปะกับพี่น้อง ค่ะแฟนคลับท่านนายกค่ะขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะท่านนายก
เพราะจังหวัดร้อยเอ็ดเราถือว่าเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยจังหวัดหนึ่งในเป็นขั้นบันไดถ้าเศรษฐกิจดีเมื่อไหร่เศรษฐาทำแน่ครับพี่น้องครับ ไม่ต้องห่วง ขนาดเงินดิจิตอลวันนี้ สู้กับพวกมหามา ผมยังไม่เจอพี่นิสิตเลย เจอแต่พี่เอ็มออน ได้แต่แสดงความดีใจเพราะนิสิตสินธุไพรยอดนักสู้ครับ เป็นผู้แทนรุ่นเดียวกับผมไปฝรั่งเศสจากผืนละแปดสิบกำลังจะกลายไปเป็นผืนละพันแล้วครับวันนี้นี่ก็เรียกว่าคนมีสมองครับ นี่ก็เรียกคนมีสมองไม่ใช่อีกบางคนอีกฝ่ายเดินตำหนิเดินหาวาทกรรมเดินด่า
นี่เนาะค่ะลูกสาวลาคุณดุงอิงแพทองธารชินวัตรลูกสาวลาพ่อใหญ่ทักษิณชินวัตรมายามพี่น้องพนมไพรมายามพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดเขตแปดบ่พ่อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองค่ะ ปรากฏว่าเฮาสิได้ต้อนรับผู้นำประเทศ คนใหม่ของเฮาค่ะ ที่เป็นอดีต ซี อี โอ บริหารบริษัทระดับหมื่นล้าน เคยพาบริษัทผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งมาแล้ว มื้อนี้มาขออาสาพาพี่น้องออกจากวิกฤตของประเทศค่ะ ถ้าพี่น้องสิหาผู้นำประเทศผู้ใดที่มุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทเหตุงาน น้ำเสือว่าวินาทีนี้มีผู้เดียวเท่านั้นค่ะ ขอเสียงพี่น้อง
พี่น้องชาวพนมไพรทุกท่านครับ ครับสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นนะครับวันนี้ เรามากันครบครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นสส ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการบริหารพรรค นี้เราขอบคุณพี่น้อง ชาวร้อยเอ็ดทุกคน ที่ทำให้เราได้มีโอกาสเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนและรัฐบาลของพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดทุกคนครับขอ ขอบคุณท่านสส น้ำสสเบียร์สสกิติสสฉลาดสสนรากรที่มีส่วนผลักดันให้พวกเราได้เป็นรัฐ พี่น้องชาวพนมไพรทุกท่านครับ ครับสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่น นะครับวันนี้ เรามากันครบครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นสส ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการบริหารพรรค นี้เราขอบคุณพี่น้อง ชาวร้อยเอ็ดทุกคน ที่ทำให้เราได้มีโอกาสเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนและรัฐบาลของพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดทุกคนครับขอ ขอบคุณท่านสส น้ำสสเบียร์สสกิติสสฉลาดสสนรากรที่มีส่วนผลักดันให้พวกเราได้เป็นรัฐบาลสิ้นปีนี้พี่น้องจะได้ครับ เรื่องของระบบชลประทานเรื่องของการแก้แล้งถือว่าเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลเราที่ต้องดูแลให้พี่น้อง มีน้ำใช้อย่างสมบูรณ์นะครับเรื่องน้ำเป็นประเด็นสำคัญในการทำเกษตรกรนะครับที่พวกท่านต้องการน้ำมีรัฐมนตรีชื่อน้ำแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำไม่มีปัญหาครับ พูดคุยกับกระทรวงเกษตรให้สนับสนุนให้มีการพัฒนาสายพันธุ์นี้ให้ดียิ่งขึ้นไปอีกและทำให้ราคาข้าวสูงขึ้นไปครับ เรื่องสาธารณสุขคนแก่คนเฒ่าไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเราจะเอาหมอไปหาที่บ้านครับอสมวันนี้ได้รับเงินตกเบิก แปดพัน บาทไปแล้วเพราะฉะนั้นขอให้เป็นกำลังใจให้อสมช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนครับ ปัญหายาเสพติดก็เป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งตอนนี้นโยบนโยบายหลักของรัฐบาลเราคือพยายามแยกผู้เสพออกมาออกจากชุมชนไปบำบัดก่อนที่จะคืนเข้าสู่อ้อมกอดของพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ทุกคนจะช่วยกันขจัดปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากประเทศไทย ขอขอบคุณนะครับ วันนี้ดีใจมากที่พวกท่านทุกคนมาในที่นี้ มาเป็นครั้งที่สี่แล้ว แล้วก็จะกลับมาอีก ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับรัฐมนตรีหญิงของจังหวัดร้อยเอ็ดคนแรกครับ ขอบคุณครับ
เสียงดังๆให้นายก เศรษฐาทวีสิน ดังๆพี่น้อง นายกของคนไทย นายกคนที่สามสิบทำงานไม่รู้เหน็ดเหนื่อยตบมือเป็นกำลังใจดังๆให้นายก เศรษฐาทวีสิน
มาด้วยซึ่งนายกเป็นห่วงเรื่องนี้มาก เรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบก็เป็นห่วง เรื่องหนี้ ที่เกิดจากการพนันก็เป็นห่วงทุกอย่างเป็นห่วงหมดแต่ พรรคเพื่อไทยเราขอเวลานิดเดียวเพราะสิบปีที่ประเทศอยู่ในมุมมืดสิบปีที่ประเทศตกอับจะให้คนชื่อ เศรษฐาทวีสินจะให้คนชื่อแพทองธารและพลพรรคเพื่อไทยมาร่วมแก้ให้เสร็จภายในหนึ่งอาทิตย์ยังเป็นไปไม่ได้ขอเวลาอีกนิดเดียวครับ
ท่านแล้วก็มีตัวแทนสสซึ่งเพื่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง ให้เป็น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีน้ำซึ่งเป็นลูกของพ่อคุณพ่อนิสิตซึ่งผมมั่นใจครับว่าทุกท่านรู้จักหมดครับ